สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิปไพ่โหราศาสตร์ประจำรายสัปดาห์กันนะคะ คลิปนี้เป็นของวันที่ สิบสอง ถึง สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด การดูดวงก็เป็นการอ่านตามหน้าไพ่ทั้งหมดนะ มิได้ดูส่วนตัว จะทำให้คนก็ตรง บางคนก็ไม่ตรง และการที่เตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ให้ถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า ขอแนะนำหลักธรรมะเช่นหลักพรหมวิหารสี่ หลักนิพพานสี่ มรรคมีองค์แปด หรือหลักธรรมะที่ทุกคนได้ยินมาค่ะ นำมาใช้ในชีวิตประจำวันกัน ทีนี้เราก็รู้ว่าไพ่เนี่ยนะได้สับไปละ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรา <coughs> ขอโทษนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการเลือกไพ่กัน สามใบ ดูซิว่าวันนี้ไพ่เขาจะบอกอะไรบ้าง ขอแยกเก็บไพ่ค่ะ ใบที่หนึ่ง พระจันทร์กับพระเกศ ใบที่สอง พระราหู พระเกศ ใบที่สาม พระอาทิตย์ พระจันทร์ พระศุกร์ อ่ะ เรามาพูดถึงเรื่องการงาน คิดว่าการในสัปดาห์นี้การงานคุณอาจจะมีการเดินทางเกิดขึ้นนะ อาจจะมีการติดต่อเกี่ยวกับ ชาวต่างชาติเอง บริษัทต่างชาติก็ได้ แม้กระทั่งการใช้สื่อออนไลน์ของคุณด้วยนะคะ อันนี้รวมหมดเลยนะ การ เอ่อ แล้วก็บางคนเนี่ย การงานอาจจะต้องแบบมีความ อาจจะมีความวิตกกังวล มีความเครียดเกิดขึ้นบ้างนิดหน่อย แต่ทีนี้ว่าถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าไม่ได้เสียหายมาก หรือบางคนน่ะ การงานคุณเองอาจจะต้องมีการแก้ไขปัญหานิดๆหน่อยๆก็ได้ หรือบางคนการงานของคุณน่ะจะต้องไปเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับงานบริการเอง หรือ เอ่อ คุณจะมีการเดินทางไปสถานที่ติดแม่น้ำ แล้วก็บางคนเนี่ย บางคนเองก็จะมีการงานให้คุณเข้ามารับผิดชอบโดยที่ไม่คาดคิดก็มี มีงานเข้ามาให้คุณทำอะ พูดง่าย มีให้มารับผิดชอบ แล้วก็บางคนเองอะ การงานของคุณเนี่ยอาจจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่เกิดขึ้นได้เหมือนกัน รวมถึงบางคนน่ะ เอ่อ จะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรในเรื่องต่างๆของแต่ละคนนะคะ แล้วก็บางคนน่ะสามารถจะสัมผัสในเรื่องของสิ่งลี้ลับได้ หรือบางคนก็มีการสนใจเรื่องของศาสตร์ลี้ลับก็ได้นะคะ แต่ทีเนี้ยอันนั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะ ทีนี้พูดถึงการเงินกันบ้าง การเงินน่ะคุณก็จะมีเข้ามาเกิดจาก เอ่อ การติดต่อสื่อสาร การเดินทางต่างๆ รวมถึงคุณมีเกณฑ์ได้เงินจาก ชาวต่างชาติ ต่างประเทศอะไรเงี้ย อันนี้เราก็ต้องดูหน่อยว่า เรามีญาติพี่น้องทำ เรามีญาติพี่น้องอยู่ต่างประเทศไหม หรือเรามีธุรกิจต่างประเทศไหมนะ อันนี้ต้องดูนะของแต่ละคน รวมถึงบางคนจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชค อันเนี้ย ต้องบอกก่อนนะ ว่า จะได้จากการเสี่ยงโชคไม่ได้สักคนนะ บางคนอาจจะเป็นเรื่องของกินของใช้ของสวยของงามก็ได้ หรือเป็นเรื่องของหน้าที่การงานได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ หรือจะได้เป็นเครื่องราช ได้เป็นมิตรก็ได้ หรือได้ลูกค้าก็ได้นะ แต่ถ้าใครอยากเสี่ยงโชคก็ขอให้เสี่ยงกันพอประมาณ อย่าเล่นกันเยอะ อันนี้ก็ต้องควบคุมเรื่องค่าใช้จ่ายด้วยนะ เพราะมันจะมีค่าใช้จ่าย การใช้จ่ายซื้อของฟุ่มเฟือยเกิดขึ้นได้ รวมถึงการซื้อของออนไลน์ต่างๆ อันนี้ก็ต้องต้องไปบริหารจัดการกันให้ดีๆนะคะ และทีนี้ถ้าเรามองในเรื่องของ เอ่อ ความรัก นะมองว่าในเรื่องของความรักเนี่ย คนที่มีคู่ คนมีแฟน คนคุยกันเนี่ย เอ่อ อาจจะมีการเรียกว่าน้อยใจกันบ้าง ขี้หึง หรือมีความวิตกกังวลในของแต่ละคู่นะ แต่ที่แน่ๆมองว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ถ้าเรามีความเข้าใจซึ่งกันและกันเนี่ย ปัญหาตรงเนี้ยมันเป็นปัญหาเล็กๆ เคลียร์กันได้อะไรกันได้ ก็จะมีความสุขเกิดขึ้น บางคนบางคู่อ่ะจะมีการพากันไปท่องเที่ยวเดินทางสถานที่ติดแม่น้ำไปไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ แล้วก็จะมีการเอ่อมีการบางคู่นะ ต้องบอกก่อนบางคู่อาจจะมีการให้ของขวัญกันเกิดขึ้นก็ได้ ทีนี้ถ้ามองในมุมคนโสดน่ะ น้าบอกว่าคนโสดน่ะคุณจะอาจจะเจอคนที่เป็นชาวต่างชาติก็ได้ พ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ แต่ที่ดูว่า คนที่คุณเจอคนนี้บางทีเขาอาจจะมีลักษณะเป็นคนที่ขี้หึง หรือขี้น้อยใจก็ได้ เป็นคนขี้วิตกกังวลก็ได้นะคะ อันนี้ต้องดูของแต่ละคนนะ แต่ก็ดูกันให้ดีๆแล้วกัน อย่างกรณีพ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ย คุณก็ต้องรู้ว่าเขาเลิกกับของคนเก่าของเขาเป็นทางการแล้วหรือยังนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้ละกัน ส่วนสุขภาพเนี่ยมันจะมีเรื่องของเอ่อ ความเครียด ความวิตกกังวลเกิดขึ้น และในเรื่องของ ระบบ น้ำย่อยอาหาร ระบบขับถ่าย ภูมิแพ้ โรคลม สายตา ความดัน เบาหวาน แม้กระทั่ง ช่วงคอ หลอดลม อันนี้ก็ต้องดูของแต่ละคนนะ แต่มองว่าถ้าเป็นอะไรเนี่ยสามารถรักษาหายได้ เป็นก็คืออาจจะเป็นไม่มาก อาจจะหายาทานเองแล้วก็หายได้นะคะ ทีนี้อาทิตย์นี้ตามหน้าไพ่ก็มีแค่นี้ ก็ไปเจอคลิปหน้านะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิป มากดติดตาม กดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนได้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ